Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end?
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูแพรทุกคนคะสำหรับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 13 แล้วนะคะ ที่เรามาเจอกันสัปดาห์นี้หน่วยที่เราจะเรียนก็คือหน่วยของเล่นของใช้ค่ะ มีเรื่องอะไรบ้างนะที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้เราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆค่ะก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ ครูแพรมีคำคล้องจองของเล่นของใช้เด็กๆมาทำท่าไปพร้อมๆครูแพรนะ รอบที่1ดูพร้อมๆกันก่อนนะคะ ของเล่นของใช้ อย่าให้เกะกะ อย่าได้ลดละ มองแล้วน่าดู หนูจ๋าเร็วไว มาช่วยคุณครู เก็บของใส่ตู้ ไม่รกรุงรัง รอบที่1เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ คราวนี้รอบที่2มาพร้อมๆกันเลยนะ1 2 3ของเล่นของใช้ อย่าให้เกะกะ อย่าได้ลดละ มองแล้วน่าดู หนูจ๋าเร็วไว มาช่วยคุณครู เก็บของใส่ตู้ ไม่รกรุงรัง เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ เราไปดูต่อไปเลยค่ะ สวัสดีจ้า เด็กๆค่ะ นี่ก็คือพี่ตุ๊กตาของครูแพรเองค่ะ เป็นของเล่นสุดโปรดของครูแพรเลย มีหมวกดับเพลิงครูแพรมีวอมีถังดับเพลิงด้วยนะเด็กๆ อันนี้ก็คือของเล่นเป็นเรื่องที่เด็กๆจะเรียนกันค่ะ ของเล่นนะคะ หมายถึงของที่เราใช้เล่นเพื่อให้เกิดความเพลิดเพลินใจค่ะเด็กๆ เด็กๆลองไปดูกันนะคะครูแพรมีภาพให้เด็กๆดู เด็กๆลองดูสิคะว่า ระหว่าง รูปที่1กับรูปที่2เด็กๆว่า รูปไหนคะเด็กๆที่เป็นของเล่น ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ปิ้งหมดเวลาค่ะเด็กๆถูกต้องค่ะ รูปที่2นะคะ ก็คือตุ๊กตาหมีค่ะ ตุ๊กตาหมีก็คือของเล่น และของเล่นของเด็กๆล่ะคะ มีอะไรบ้าง เด็กๆลองมาเล่าให้ครูแพรฟังบ้างนะคะ เด็กๆคะของเล่นนะคะมีวิธีการใช้ง่ายๆนิดเดียวเองค่ะเวลาที่เด็กๆจะเล่นของเล่นเราก็เล่นร่วมกันกับเพื่อนเล่นกับคนอื่นต้องมีน้ำใจแบ่งกันไม่แย่งกันหรือว่าไม่เอาของเล่นเนี่ยมาปาใส่กันนะคะเด็กๆและที่สำคัญเลยเมื่อเล่นเสร็จเราจะต้องทำยังไงคะ เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยเพราะว่าถ้าเราเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยเนี่ยครั้งหน้าเมื่อเด็กๆจะเล่นเนี่ยก็จะได้หาเจอได้ง่ายแล้วก็ไม่หายด้วยค่ะเด็กๆ
เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหม หรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไง มาช่วย มาเก็บด้วยกัน
ต่อไปค่ะเด็กๆเรามาทำความรู้จักกับของใช้กันดีกว่าค่ะตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับนี่คืออะไรคะเด็กๆกรรไกรค่ะกรรไกรเนี่ยก็เป็นหนึ่งในของใช้นะคะเด็กๆของใช้เนี่ยเราสามารถแบ่งได้2ประเภทอย่างแรกเลยก็คือของใช้ส่วนตัว อย่างที่2คือของใช้ส่วนรวมเอ๊ะแล้วของใช้ส่วนตัวกับของใช้ส่วนรวม คืออะไรล่ะเราไปดูกันเลยค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะเด็กๆก็คือของใช้ส่วนตัวค่ะ เช่น แก้วน้ำ แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า หรือว่าผ้าเช็ดตัวของเด็กๆค่ะ ของใช้ส่วนตัวเป็นของที่เราใช้ได้แค่คนเดียว ไม่สมควรแบ่งกับผู้อื่นใช้นะคะ เพื่อความสะอาดและก็สุขอนามัยที่ดีค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆก็คือของใช้ส่วนรวมค่ะ ของใช้ส่วนรวมตัวอย่างเช่น ดินสอสี เก้าอี้ โต๊ะ กรรไกร ของเหล่านี้นะคะ เด็กๆสามารถใช้ร่วมกันแล้วก็แบ่งปันใช้ด้วยกันกับเพื่อนได้ค่ะ
วิธีการใช้ของใช้นะคะเด็กๆก็มีวิธีการง่ายๆเลยก็คือเราต้องใช้ให้ถูกวิธีอย่างเช่นกรรไกรที่เป็นของมีคมเนี่ยเด็กๆจะต้องรู้จักระมัดระวังนะคะไม่ใช่เอามาเล่นชุบๆๆๆอย่างนี้ไม่ได้นะคะเด็กๆกรรไกรต้องเอาไว้ตัดกระดาษเอาไว้ตัดเชือกตัดสิ่งของได้ค่ะแต่ไม่ใช่เอามาเล่นฉับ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 แบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าอันตรายค่ะเด็กๆต้องระมัดระวังด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆของเล่นของใช้เด็กๆได้รู้จักกันไปแล้วนะคะครูแพรอยากให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอแนะนำของเล่นสุดโปรดของตัวเองหรือจะเป็นของใช้ที่ตัวเองใช้ประจำก็ได้ส่งมาให้ครูแพรคลิปวิดีโอของใครโดนใจรับรางวัลสุดเก๋ของครูแพรแบบนี้ไปเลยค่ะเด็กๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆอย่าลืมทำใบงานให้ครูแพรด้วยนะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย